มาครับ รีวิว Spy Family Season สาม อี พี ที่ สี่ นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจ รีวิวให้กี่คะแนนชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ผมว่า กลับมาแบบ เฉยๆอีกแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แบ่งเป็นสอง part ช่วงนี้ก็จะออกแนวเหมือนการ์ตูน แบบตอนยาวแล้วก็จะมีแบ่งตอนเนาะมีสองตอนในเรื่องนะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อตอนว่าเบื้องหลังข่าวเช้า กับเส้นทางสู่ Imperial Scholar นะครับ อืม ไม่ชอบทั้งสองตอนเลย <laughs> สำหรับผมนะ รีวิวคือ เรื่อยๆแบบโอ้โหคุยกันทั้งตอนจริงๆ แล้วก็คุยกันค่อนข้างไว ต้องจับประเด็นให้แตก การที่เราไม่ได้อ่านอ่ะ เราดูอนิเมะแล้วคุยกันตลอดแบบนี้ ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าหัวนี่มึงงงแน่เลยว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เป็นนะ ในตอนนี้ แล้วยิ่ง part แรกนี่หนักเลยนะครับ อ่า part แรกนี่จะเกี่ยวกับ อ่าไอ้ไอ้ เกี่ยวกับภารกิจ อะไรบางอย่างนะครับ เหมือนแบบมีเวลแมน นักโอเปร่าระดับตำนานเนี่ย คือเขาเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งอะไรนะ ถ้าถ้าถ้าผิดเดี๋ยวขออภัยด้วยนะ เหมือนจะอยู่ฝั่ง เวทาลิส เอ้ย เหมือนจะอยู่ฝั่งออทาเนีย แล้วมาเล่นดนตรีในเวทาลิสนั่นแหละ อืม เหมือนเป็นอารมณ์ว่าได้ฉายาว่า เป็นผู้ทลายกำแพง เป็นเหมือนการ เหมือนเป็นพวกทูต พวกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทั้งสองฝ่ายอ่ะ มีกระชับไมตรีที่ดีต่อกัน แต่ทีเนี้ยปัญหาคือแม่งโดนขู่ฆ่า มีนักฆ่าที่เป็นรปภที่เห็นในเรื่องนั่นแหละ ขู่ฆ่าแล้วก็จะมาฆ่าจริงๆ แต่ว่าคนที่มาจัดการเนี่ย ก็นี่แหละครับ เจ๊คนนี้นี่แหละ เจ๊ซินเวียเชอร์วูดนะครับ อาจารย์ของพี่ลอยนี่แหละครับ ได้โชว์บทบาทบ้าง โชว์เท่นะครับในตอนนี้ อ่า มีบทบูให้นางด้วยนะครับ นางนี่บอกว่าเหมือนนางอายุเยอะ แต่นางอายุเท่าไหร่แล้วว่าอยากรู้เหมือนกันนะครับ มีฉากบูอะใช้เข็มขัดฟาด ไอ้รปภผู้ไม่หวังดีอะ ฟาดจนแบบยับอะ ฉากแอคชั่นเนี่ย ก็สงสัยว่านางเป็นคนสอนลอยเนี่ยน่าจะเก่งแน่ๆเลย ถ้าดูแล้วเก่งจริงแหละ อยากรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ถาม เอ ไอ จะรู้ไหมวะ ลองถามดิ น่าสนใจว่ะ แต่สวยนะ ตัวละครนี้สวยมากเลย ลองถามหน่อย สวัสดีครับ ผมอยากรู้ว่า Spy X Family ครับ ตัวละครที่ชื่อซิลเวียเชอร์วูดเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับผม อ้าว เอ ไอ แม่งไม่รู้ว่ะ เงียบเลย
สวัสดีครับ สำหรับอายุของซิลเวียเชอร์วูด ซิลเวียเชอร์วูด หรือแฮนเลอร์ แฮนเลอร์ หัวหน้าของลอยทไวไลท์ในเรื่อง Spy X Family นั้น ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอายุอย่างเป็นทางการครับ ทั้งในมังงะ อนิเมะ หรือหนังสือข้อมูลตัวละคร Official Guidebook ก็ไม่ได้ระบุตัวเลขที่ชัดเจนไว้ครับ อย่างไรก็ตาม แฟนๆ มักจะคาดเดากันว่า เธอน่าจะอยู่ในช่วงอายุ สามสิบ ปลายปลายๆถึง สี่สิบ ต้นๆ โดยพิจารณาจากปัจจัยเหล่านี้ครับ หนึ่ง. ตำแหน่งหน้าที่ เธออยู่ในตำแหน่งที่สูงมากในองค์กร ดับเบิลยู ไอ เอส อี ซึ่งต้องใช้ประสบการณ์ยาวนาน สอง. ประสบการณ์ เธอผ่านสงครามครั้งก่อนมาแล้ว และดูเหมือนจะมีประสบการณ์โชกโชนในการเป็นสายลับ สาม. ความทรงจำในอดีต มีสปอยเล็กน้อยจากมังงะ เธอเคยมีลูกสาวอายุน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็แหมไปไกลแล้วข้อมูลจะลึกเลยนะมึงไอ้เย็ดเป็ด เอ้า ส่วน part ที่สองจะเป็นเรื่องของน้องอาเนียในโรงเรียน ที่ ไปช่วยอาจารย์ใหญ่ฮะ อลิแกน ยกหนังสือไปที่ห้อง ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ <laughs> ก็ได้แบบแรงบันดาลใจจากคนที่ได้เป็น Imperial Scholar เป็นรูปติดอยู่ตามกำแพงอะไรอย่างนี้นะทำให้น้องเขามีแรงผลักดันที่อยากจะได้ แม้ว่าตอนนี้จะมีโทนิโทอยู่สองอันก็ตามนะครับ ตอนนี้ผมให้ไปเลยนะสองตอนนะภาพรวมแล้วผมให้ห้าว่ะเฉยๆกลางๆ ผมยังติดค้างเรื่องราวของย้อนอดีตลอยอยู่เลยว่ะผมชอบมากเลยอะ ผมชอบเรื่องของลอยตอนในอดีตอะกำลังดีๆเลยเนาะตัดมาปัจจุบันตอนนี้ก็กลับไปแบบจืดชืด เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าตอนหน้าเนี่ยเหมือนพ่อลอยจะเป็นลมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีกลับไปอดีตอีกหรือเปล่าคงไม่มีแล้วมั้งแต่เหมือน ซีซั่นนี้เหมือนจะชูเรื่องราวในอดีตของลอยนะอันนี้ผมไม่ได้อ่านนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีย้อนอดีตหรือเปล่า เหมือนจะชูเรื่องนี้เลยแต่แม่งมีแค่ตอนเดียวเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอืม คาเนตบอกเจ็ดเต็มสิบครึ่งแรกเข้มดีครึ่งหลังต้องเฉย ไม่มีอะไรเลย part น้องอาเนียไม่มีอะไรเท่าไหร่ คุยกับอาจารย์ไปเรื่อย ส่วน part แรกก็จะเป็นเรื่องกึ่งผสมการเมือง คือมันให้อารมณ์เหมือนแบบในตอนนี้นะ มันจะมีแบบให้อารมณ์สองตอน ในตอนเดียวคือตอนแรกเนี่ยเป็นให้เนื้อหาให้ผู้ใหญ่อ่านเป็นเนื้อเรื่องแบบหลักอะพวกเคมอาพวกการเมืองอะไรเงี้ย ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกมีเกี่ยวข้องมีอะไรเงี้ยเข้มๆเลยใช่ไหมอันนี้จะดูยากหน่อยสำหรับเด็กส่วนครึ่งหลังเป็นเรื่องอาเนียน้อง น้องๆเนี่ยที่อายุน้อยๆหรือว่าเด็กๆก็จะดูได้เรื่องของน้องอาเนียดูไม่ยากอะไรเงี้ย เอาใจทั้งสองช่วงอายุเลยครับการ์ตูนเรื่องนี้ ครึ่งแรกอารมณ์เหมือนดูตอนพิเศษเรื่อยๆ ปิดท้ายขำๆกับอาเนียมากินขนมแล้วไป <laughs> เออ ได้ขนมด้วย ช่วยยกหนังสือแค่นั้นเองอะ แล้วไอ้คนที่ว่าชื่ออะไรนะ ชื่อเวลเนี่ยแม่งมีชู้ด้วย มันถึงย้ายไปที่ออสเตรเลีย ลี้ภัยไปตะวันตกซะแล้ว ย้อนอดีตลอยยังไม่อินเท่าไหร่วะ คือมาแค่นั้นน่ะ ไม่อิ่มเลย เออ นั่นดิ แต่ผมชอบมากเลยนะ กำลังแบบดีเลยอะ คิดว่าจะได้ดูหลายๆตอน แม่งมีแค่ตอนเดียวเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ค่อยมีอะไรพูดคุยมากนักอ่ะ เดี๋ยวเรา เจอเรื่อยๆแล้วกัน ผมแม่งขี้เกียจดูแล้วว่ะ Spy Family เอาจริงป่ะ คือไม่ใช่มันไม่ดีนะเว้ย แต่มันเว้นช่วงนานแล้วเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างประติดประต่อบางจังหวะผมว่าแม่งอ่านเอาแม่งน่าจะอิ่ม คือบางจังหวะเรื่องราวหลักเนี้ยเราแม่งเว้นไปปีนึงแล้วมาดูอย่างเงี้ยแม่งโอ้โหลืมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างตอนเนี้ยน้องอาเนียมีโทนิโต้สองอันเนี่ยผมยังลืมเลยเออแล้วจะโดนไล่ออกได้กี่โทนิโต้วะเนี่ยลืมหมดเลยเนี่ยจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนใน Spy Family ได้กี่เนโทอ่าได้โทนิโต้กี่อันครับ
ถ้านับเฉพาะในอนิเมะโทนิโต้ที่อนย่าได้รับจนเกือบโดนไล่ออกจากโรงเรียนมีทั้งหมด แปด อันค่ะ แต่ถ้าเป็นในมังงะจะมีมากกว่านั้น
อ๋อถ้าได้แปดอันโดนไล่ออกจากโรงเรียนเหรอในอนิเมะ
ใช่ค่ะ ในอนิเมะอานย่าได้โทนิโต้ไปทั้งหมด แปด อันด้วยกันค่ะ ซึ่งกฎของโรงเรียนเอเดนอะคาเดมี่ถ้าได้โทนิโต้ แปด อันจะถูกไล่ออกค่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันจะมีฉากที่คุยกับอาจารย์ใหญ่เนาะอาจารย์ใหญ่มันบอกมีมีคนหนึ่งที่ยิ้มแสยะแสยะแย่ๆอ่ะมันบอกว่าไอคนนี้ได้หกอันยังกลับมาเป็นได้ดิบได้ดีเป็นอิมพีอ่า Imperial Scholar ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วการจะได้เป็น Imperial Scholar นี่ต้องเก็บ Stellar กี่อันครับ
การที่จะได้เป็น Imperial Scholar ต้องเก็บสะสม Stellar Star ให้ได้ แปด ดวงค่ะ ซึ่ง Stellar Star จะเป็นรางวัลสำหรับนักเรียนที่ทำความดี หรือทำกิจกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนค่ะ
เนี่ยลืมหมดเลยอ๋อแปดอันเท่ากันนะได้แปดโทนิโตโดนไล่ออกได้แปด Stellar เป็น Imperial Scholar โหนี่ยากเป้าหมายนี้ยากหน่อยสำหรับอาเนีย ภาคนี้จะมีอีเวนต์เดือดบ้างไหมเนาะต้องมีแหละเนาะต้องมีแหละ ช่วงท้ายๆแล้วกันนะน่าจะหวังไว้ครึ่งหลังนะ พอผ่านช่วงอดีตลอยไปรู้สึกภาพเหมือนจะ drop ลง อืมผมไม่ได้สังเกตงานภาพแต่ว่าช่วงไอ้ย้อนอดีตลอยภาพดีขึ้นจริงอะ ไม่มีนี่จืดมากเลยนะเออนึกว่าเพิ่งได้อันแรกนั้นเนี่ยมันไปได้มาก่อนหน้านี้ตอนไหนนั่นนั่นสิลืมเลยเห็นปะมันบอกอยู่ว่ามันได้สองอันแล้วอะผมก็ลืมเหมือนกันว่ะ อันที่สองอะได้ตอนครูโทนิโทแต่อันแรกอะดิลืมแล้วได้ตอนไหนอะเนี่ยในตอนนี้มันบอกว่ามันเป็นอันที่สองแล้วอะน้องอาเนีย ที่มันคุยกับ ครูใหญ่อะ มันจะมี เอ ไอ มันจะตอบได้ไหมวะ ไอ้เหี้ยอย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งไปอนาคตล่วงหน้าช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากๆนะครับที่มาคุยกันตอนนี้โอ้โหดึกมากแล้วฝันดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายเจอกันตอนหน้านะ